Or will you fucking fight back?
จะเอาหลวงปู่เข็ม
แล้วไม่เป็นเงิน ของม่วงอ่ะไปหน่อย
เอง แล้วเพื่อน
เป็นทำไมเป็นเลย เหมือนเดิม
คุชามันอยู่แคมป์แปด
ไม่เปลี่ยนได้
ไม่ลืม
ชาไม่ต้องอันนี้ก็ได้ไม่ต้องกินไม่ต้องพุก็ได้ วิ่งกลับมาก็ถึงแล้วหน่อยเดียว มันไม่ตามหรอก
อืม
เฮ้ย นี่มันตะลุงมาดาโอะมานี่หว่า
ตัวสุดท้ายเอลเดอร์
Find the Kushala Daora's roost higher up. Good luck, field team.
Okay, got it.
Let's start investigating. We should get going too.
ออกไปดูแฟตฟิล์มหน่อยค่อยบัฟ
อืม
โอ้โหบัฟเอง แล้วก็มาบัฟกูใหม่
อืมเดี๋ยวไม่ได้พับ
อ๋อเล่นโน้ตเลย
เล่นเล่นไว้ก่อน
อืม
ไปไหนอะแอมจะกิน
ก็นอนอยู่ข้างนอกอะ นอนแลบลิ้นอยู่ จะล่อมือกูด้วยเมื่อกี้ มันเล็งแล้ว
เนี่ยชุดกูแม่งโคตรโคตรเข้ากับคอนเลยอ่ะ เอ๊ะอะไรนั่น เอ๊ะเอ๊ะมันอะไรนะ เฮ้ยทำไมลมแรงจัง
อ๋อช่วงนี้พายุเข้า
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
เกมมาก เมื่อกี้ได้เกรด KO มายังอัพไม่ได้อะคุณ
ฮะ
ค้อนอ่ะ
ยังไม่ได้แลกเลยได้มันใช้กี่อันไม่รู้อะ
ใช้สามอันสองอันสามอันมั่งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนดูอยู่ไปดู
เพิ่งได้อันเดียวเอง
พอรู้พอเห็นว่าเป็นเกรด KO
It's everything at your disposal.
โอ้โหเดี๋ยวก็ได้ที
That's the way it works
ไป
แม่ง
here in the New World.
แล้วจ้าผมไม่อยู่ แล้วจ้า
There they go again. Always gotta be first.
They all saw it coming. Watch that wind!
หลบก่อนหลบก่อน
เออมาแล้วรอสแตมอ่ะ
ต้องเอาอะไรวะเนี่ย เอ่อ
พุชาดาวดาราดา มูดา
ชาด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 ูดา
อื้อหือดีนะกูยังไม่กดอ่ะ <laughs> จะมุดเต้นก็ไม่บอก
สวัสดีครับ
อ๋อลืมโหลดเอาไง
อย่าเพิ่งไป
ไอคิวดูสิใครมา ในแชทน่ะดูสิ
ใครอะ
ดูสิ
ไม่เห็น
แล้วไม่เปิดอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้เปิดให้มึงดูให้แม่งก็จะให้มึงดูให้ทำไมเล่า
เปิดที่ ใครไม่รู้ ใครไม่รู้
ก็พูดมาส
เปิดเร็ว อ่านเร็วิ
ไอ้ไม่รู้เขาบอกว่าแอดเป็นพ่อของลูก
เออเนี่ยใครไม่รู้เนี่ย
อ่านให้ฟังสิวะ
แล้ว
แอดไม่อ่านแชทอ่ะก็ที่ผมอ่านแล้วเมื่อกี้เนี่ย พุชาล่าดาโอดาโลล่า พิมพ์มายาวเลยเนี่ยเขาอยากคุยกับพี่
เอาแบงค์ไปไหนยังไม่ได้บัฟลงไปเข็มเลย
แต่พี่ไม่คุยกับเขาอ่ะ
อ้าว
ออกไปข้างนอก
ฮัลโหลกูเคมอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ ก็บอกใครแท็กมาก็บอกด้วย ไม่ได้เปิด
อยาก แล้วไม่เปิดอ่ะ
เออแล้วทำไมของกูไม่ขึ้นมา อุ้ย
อะไรเหรอ
โหพี่เขาโดดมาอย่างไว
เอาขึ้นไปเฉยเลย
เออครับ ครับจะได้ทำอะไรไหมเนี่ยกู
หืม
โอ้โหไอ้เหี้ย
หืม นี่กันลมเลยใช่ไหม
แล้วกูจะขึ้นยังไงวะอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงอยากแคมป์ดิ โอ้โห
เอาแล้ว
แย่แล้วพี่แบงค์ ผู้ชา security โอ้โหจบเลย
กุลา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 
เปลี่ยนจากมังกรเป็นรปภแล้ว
กุลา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 อ๋อ
เข้าใจยังเข้าใจยัง
ก็ว่าอยู่
เออเข้าใจยัง
โอ้ยอื้อหือแล้วมึงวิ่งด้วย
New Killer กุชาดาโอล่า พี่แบงค์ผมขึ้นไม่ได้วะ
ต้องขึ้นฝั่งเนี้ย
โอ้โหจะได้เปิดไหมเนี่ยกู ครับบินอีกแล้วครับ
ต้องอ้อม แต่เดี๋ยวผมอ้อมไป กวนส้นตีน
อันนี้นี่มานี่ผมอยู่นี่เออมานี่
เออ โอ้โหจังหวะกวนส้นตีนชิบหาย
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อื้อหือ
โอ้โหเหี้ย
โอ้ติดลมอ่ะ ติดโดนลม
อุ้ยเมื่อกี้แม่งกำลังจะพัดอีกลูกนึง ดีนะตบทัน
ยังไม่โกรธอ่ะอีกรอบได้ไหม
ปวดแล้วอ่ะพี่ อืม คุณลมนี่กวนลมจริงๆ เป็นมาเวกระโดดอีกแล้วนะ
อืมลมลมหลัง
อีกกองหนึ่งนั่นไงว่าแล้ว
เหี้ยโดนลมมันวะ
โอเคได้แล้ว
โอ้โหเย้ยโดดก่อน แอดไม่ตีเลย บัฟอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ประกอบคอมมาเล่นด้วยกัน
ก็ หนีไปตรงไหนเนี่ย โอ้ยยังไม่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เออ
ดูลมมันเลย โคตรเยอะ
บัฟอยู่ไงบัฟอยู่เลยยังไม่ได้ตี
ไม่ครับแอดอู้เชื่อผมแอดอู้ ทุกคนอยากให้แอดอ่านแชททั้งนั้นแหละไม่ใช่ผมหรอก
อะไรวะเนี่ย
ใครๆอยากฟังเสียงแอดอ่านแชท
กูดูลำบาก
เออใช่ อะไรวะลำอะไรละหมาดอะไรวะ
เฮ้ย ยังไม่มีตังค์โอ้ย
ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แอดวาร์ซื้อให้ครับสตรีมเมอร์
ก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
กี่
เดี๋ยวเปิดแผลหน่อย เออโหบินสูงจังวะ
บัฟให้มือก่อน มันบินสูงอะ
จะลงละ ลงละ
อืมไม่โดนระเบิดดอกสุดท้ายไม่โดน
โอ้ย
อือหือลมเสร็จเอากูต่อ หาง
ไม่ชอบเนินตรงนี้เลยวะ
ไปนะ
ออกมานอกแล้วนะมึงอะ
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง แต่ว่า อะไรนะ กูแอด
กูแอดก่อนได้ไหมดอก
กูแอดได้ไหมดอก ดอก0%
อ่าแอดให้ฟรีครับ
ปีห้าอะไรตังค์กูไม่มี
อ้าว ฟรีไม่ได้เออให้ฟรีไงโดเนทลูกเพจบ้างไง
โอ้โห ตายตาย
ของดีนะ
กูเลิกแล้วงั้นอ่ะ
เลิก <laughs> เลิก เฮ้ย
อืมมาตรงกบช้าได้ไหมมันจะช้าวะ
เออนั่นดิ
ช้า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 
ผู้ชาชาด้วย
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยมันโดดข้ามเลยว่ะ
ผมว่าเราชาแล้วล่ะพี่ ใจร้าย เห็นไหมลูกเพจบอกใจร้ายอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบ
เอา
ติด
เฮ้ยขยับหน่อยนิดเดียว นิดนึง อ่าไม่ชาเลยหา
โอ้โห
ผู้ชาไม่ชา อุ้ย
อ่ะเอ้ย
จะโดนอีกเหรอวะ
เกาะไม่ได้อ่ะติดไอ้
โอ้ย
เออ
นั่น
แทกหน้า
โอ้ย
จังหวะแม่งกวนตีน
มันมีหินที่เกาะแล้วฟินเลยปะวะมันจะต้องแบบเล็งอะไรก่อนนักหนาวะ
โอ้ยสตัน
เอ้า ผิดทางเลยทีนี้โอ้
เหี้ยเอ้ย
อือหือลากไว้ใส่ลมอีก
โอ้หือ
อุ้ยอื้อหือยังจะโดนอีก
กูไม่มีหินนะ
เดี๋ยว
เยอะแยะคิวหินน่ะ
โกรธละ
เยอะไปหมดเลยเนี่ยเต็มแมปไปหมดตรงมีข้างล่างก็มีข้างบนก็มี
เดี๋ยวกูยังไม่ได้เก็บใจเย็น
โอ้โหมึงบอกไม่มีกูหงุดหงิดเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวรอมันออกกัน KO ไหมเนี่ยจะ KO ไหมเนี่ย เดี๋ยว
เสียงเหมือนบังเลยวะบังไหนวะ
เสียงเหมือนแบงค์เลยว่ะบังที่ไหนอ่ะโอ้ไหนไหนอะบังเราโอ้
โอ้
แย่จัง
ตาตามองเร็วเว้ย
อีกอย่ามองเร็วจงเพ่งเล็งและตั้งใจอ่าน เชื่อในพลัง
ก็บอก
เมื่อไหร่พายุตอนนี้จะหมด
ให้อ่านให้หน่อยอ่านให้หน่อยจอใหญ่ๆก็ไม่อ่านให้กู
ก็อ่านอยู่
รอยเท้าแมว
ไม่ได้ไม่อ่าน แอดไม่ลองเล่น Charge Blade เหรอครับเออพี่คิวลองเล่น
เออเล่น
Charge Blade ไหมเออพี่ต้อง
เล่นไปแล้วอะ
พี่ต้องหัดอีกยาว Charge Blade อะ พี่ต้องแอมรัวๆใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์แอปรัวๆนะไม่ใช่ละ
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว อันนี้แอดเล่นใหม่ครับ
อ๋อบินอ้อมบินอ้อมหินด้วย โอ้โหรู้ดีชิบเป่ง
โอ้โหแบบนี้แหละโลกมันเปลี่ยนสีเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ บินไปนู่นอีกรู้ดี
นี่แอดเล่นใหม่นะครับเพราะไอ ตัวแรก main แอดก็ Charge Blade ครับ
โอ้โห กูจะบินไม่ได้
นี่ ก็คือเอ้ย โอ้ย เออ
Say Kushala Daora command the wind. I'm not inclined to disagree right now.
You get injured. Fall back and wait for the next chance. Stupidity is not something I tolerate. If there's anything that you tolerate, we got it. Loud and clear.
ไม่ต้องรู้ อย่าเพิ่งรู้
รัวๆไปรัวๆไป โอ้ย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 
ไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคนผมต้องใช้บริการส้มตำก่อนโอเคครับเจอกันครับ อุ้ย
อย่า
อะไรนะ
ที่แคบที่แคบอันตราย
เออ
เออเฮ้อแล้วกูจะไปยังไงวะน้า เอ้ย
เออ
เออ
สตัน เอาละอืมนั่นแหละ
แต่เมื่อกี้ใครว่าอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะ
พี่อ้นเขาไปแล้ว
อ๋อ
ไปใช้บริการส้มตำก่อน
หิวสินะอุ้ยเหี้ยไม่ลงไม่ลงแล้วว่ะ
ส้มตำ
ไปไม่ได้อะ
อืม
โดนแท็กเลย ลงมาเล่นข้างล่างนี่
คิดตันยังเหลืออยู่อะ
อืม อืม ไม่ได้ยิงคิดตั้ง
แม่งบินผ่านบิน
ลากมาแล้ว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  ตามมาตามมา โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ตามดีๆก็ได้
จะตายแล้วเหลือหน่อยเดียว อ๋อมันลงมาก่อนแล้วกัน
ถึงเวลาตกข้างล่างคุณแล้วสัตว์
โอเคตาย
นี่นี่เต็มเต็ม <laughs> หันหลังให้ก็ตายสัตว์
You all right?
จะตาย
That was seriously impressive.
กว่าจะได้ตี เสียเวลาสัส
แม่ง
เออ
ตัวป่วนตรงลมมันเนี่ย
บินเก่ง
ๆตีเทโอยังแม่งตี วาซาจะไม่ได้คันเท่านี้เลย
วาต้ามันแค่เลือดไงเราแวะเติมได้อะ
โอ้ยนี่บินเข้าไม่ถึงมั่งจะเกาะมีลมอีกมี
ผมงง mechanic ชาร์จเมดอย่างแรงกดแล้วงงงงเลย อ๋อต้องค่อยๆฝึกครับชาร์จเมด แอดก็ฝึกพักหนึ่งอะชาร์จเมด แต่เล่นแล้วมันนะ มันสุดละเท่าที่เล่นมา เวลาฟาดแม่งโคตรสะใจเลย ฝึกใช้บ่อยๆใช้การ์ด
เออกินยังดีกว่า
point บ่อยๆใช้เก่งๆหน่อย สุดยอดครับ
เอ้ยรีคิวตีไม่เข้า ยืนอยู่ตรงผู้ชายตีไม่เข้า
เห็นไง เทพอะ challenge นี่แอดจะจับอาวุธแค่สองอย่างแค่ธนูกับค้อนขุยนะครับ
ของน้อยน้อย
วันนี้ดันให้จบซีโนจิว่าเลยไหมเอาไหม
แฮร์โมน
ถ้าจบก็ได้จะได้ไปฟาร์มของ
เอาไหมดันให้จบไปเลยก็ได้
ดันเนื้อเรื่องไปก่อนนะ
มันก็ต่อเนี่ยมันต่อเลยเนี่ย